สวัสดีครับก่อนอื่นต้องขอ ขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระยองนะครับที่ได้ท้าให้ผมนำของดีๆของจังหวัดระยองมาให้ พี่น้องประชาชน ชาวระยองและก็ทั่วไปนะครับทั้งประเทศเนี่ยให้รู้ว่าระยองเรามีอะไรดีบ้าง ท่านผู้ว่าได้แนะนำไปแล้วนะครับนั่นก็คือ หมูชมวง ซึ่งหมูชมวงเนี่ย ของระยองก็มีชื่อนะครับ แล้วก็มีรสชาติที่แตกต่างไปจากที่อื่นเหมือนที่ท่านผู้ว่าแนะนำไปแล้ว เมื่อท่านผู้ว่าแนะนำหมูชมวงไปแล้วเนี่ยนะครับผมก็ต้องแนะนำผลไม้ ผลไม้ที่ผมแนะนำนี่ก็คือลองกองครับ วันนี้เรามาที่สวนนี่นะครับเป็นสวนลองกองนะฮะ บรรยากาศเหมือนสวนลองกองเลยครับ อยู่หน้าองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยอง ลองกองเนี่ยนะครับจังหวัดระยองเนี่ย ก็มีชื่อ รสชาติดี มีสวน ลองกองหลายสวนนะครับที่มีความตั้งใจที่จะทำ ลองกองให้มีคุณภาพ เหมือนกับที่ผมเอามาให้ดู แล้วก็มีบรรจุภัณฑ์พร้อม นะครับให้พี่น้อง ทั้งหลายได้มีโอกาสได้ ชมได้ชิม นะครับวันนี้ผมเลยเรียนว่า ผลไม้ ในจังหวัดระยองนอกจากจะมีทุเรียน มังคุด สับปะรด ยังมีลองกองอีกครับ แล้วดูดิครับ พวง สวยต้นเนี่ยนะครับถ้าท่านไปดูที่ต้นเนี่ยจะสวยมาก นะครับผมว่าเด็กรุ่นใหม่ไม่เคยเห็นแล้วกันว่าลองกองมันจะออกลูกเป็นยังไง นะครับออกลูกติดตามต้นทั่วไปหมดเลย นะฮะบรรยากาศอย่างเงี้ย มีที่ระยอง แล้วก็ ที่ระยองที่ ทำสวนเก่าแก่เนี่ยก็คือนาตะขวัญบ้านแรงตะพง อันนี้เป็นสวนเก่าแก่ที่มีอาชีพทำสวนมานานมาก นะครับอยากให้พวกเราช่วยกันอุดหนุนไว้ ให้เขาอยู่ได้ นะครับในวิกฤตอย่างเงี้ยต้องช่วยกัน นะครับบางอย่างทุกอาชีพเลยนะครับก็ต้องช่วยกันวันนี้ก็เลยนำ ลองกองสวนนาตะขวัญ นะครับที่ มีรสชาติดี มาแนะนำให้ พี่น้องนะครับ ทั้งประเทศไทยเลยนะครับได้รู้จัก ได้มาช่วยกัน นะครับแล้วก็มาติดต่อได้นะครับที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองเนี่ย นะครับเราก็จะ มี การตลาดมีอะไรช่วยเหลือให้นะครับทั้งคนปลูกทั้งคนขายนะครับทั้งผลิตภัณฑ์นะครับเราก็จะดำเนินการให้ และวันนี้ก็ จะขอ ท้าไปถึงท่านประธานสภาอุตสาหกรรมนะครับเสี่ยชัยเฮียชัยของเราคุณสงวนแสงวงกิจเนี่ย ว่ามีอะไรของดีๆในจังหวัดระยองที่ท่านจะมาแนะนำ ให้คนทั้งประเทศรู้จัก นะครับเป็นของระยองนะครับ ก็ขอท้าท่านประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดระยองคุณสงวนแสงวงกิจครับ